เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่ในเกม Dead Trigger อี พี ที่อ่าเท่าไหร่วะสิบ สิบเล่นไปแล้ว สิบเอ็ด เล่นไปแล้ว สิบสอง หรือเปล่า ไม่ สิบเอ็ด ก็ สิบสอง <laughs> จำ อี พี ไม่ได้นะ ประมาณ อี พี ที่ สิบสอง แล้วกัน ถ้าเดาไม่ผิดนะ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอาละ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ เอ๊ะใช่ด่านนี้หรือเปล่าที่มันไม่มีประตูให้เราอะ ต้องเดินไปข้างหน้า อย่างเร็วสินะ ด่านนี้ใช่ไหมที่เราเล่นตายด่านที่แล้วอะ ที่แบบต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆอะ ไปละ ไม่อยากเสวนาด้วยหรอกนะ แต่มันจะมีประตูรอโหลดอยู่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด พยายามไปเรื่อยๆ ทางนี้ละมั้ง นี่ไง แล้วมันจะมีประตูรอโหลดอยู่ด้านหลัง ใช่ ประตูรอโหลดอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ต้องใช้กี่นาที แต่ต้องสู้ละ ไม่รู้ต้องสู้นานหรือเปล่านะ เยอะไป เอานี่ สู้ก่อน อื้อหือเจ็บ แลกกัน มาแลกเลย เออ หูยเจ็บว่ะ แล้วเมื่อไหร่ประตูจะเปิด ประตูจะเปิดเมื่อไหร่หรือ มาจากทางไหนล่ะพวก ไม่รู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าต้องเล่นแล้วล่ะ หรือว่าไม่ใช่ทางนี้วะ งั้นจังหวะนี้ลาดตระเวนหาจุดอื่นรอแล้วกัน เผื่อรูนี้อาจจะไม่ใช่ เฮ้ย ของ สามร้อยสามสิบ เย้ย โอ้ ตกใจ โดนข่วนไปทีนึง แกอีกแล้วเหรอ มันถึกเกิน ถึกใช้ได้เลย อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง แค่ไอตัวอยู่พื้นก็ลำบากจะแย่ละ นี่ ลำบากขนาดไหนเนี่ย ลำบากแย่เลย ประตูเปิดยังครับ รออยู่นะ ไม่เปิดอีก ให้ตายก่อนหรือไง บางทีเราอาจจะมาผิดทางหรือเปล่า เช็คให้รอบคอบดิ เย้ย โอ้ยิงพลาดไปดอกหนึ่ง โคตรเสียใจ ปั่นเลยแล้วกัน เอื้อ โอ้โห ไม่ได้จริงๆครับด่านเนี้ย ด่านนี้สักกี่รอบก็เอาไม่ลง ด่านนี้ระดับความยากสูงมาก สามนาทีเหรอ ทางแคบสุดๆ โคตรแคบ ยืนหยัดยังไงให้ได้สามนาที แคบโคตรๆ ทางอย่างแคบ จะไม่มีที่ให้จุกเลย ป่าไว้ โอ้ เยอะไป สามนาทีนะเว้ย ไม่ใช่เล่นๆ หมดละ มาถึงของเล่นนะหมดละ ไม่ตายวะ หยุดถึกสักนิดเถอะ เหลือสองนาที นี่เพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย บัดซบชิบหาย ทำไมเวลานานขนาดนั้น รับมือยังไงทางแคบขนาดนี้ เย้ย มาแล้วเหรอ เออเอื้อโอ้โหไม่ลงว่ะ โอ้ด่านนี้แพ้รัวๆเลยเว้ย ทางนั้นก็เปลี่ยนไปก่อน ด่านป้องกันฐาน จุดแรกอยู่ไหน มีสองจุด แล้วแต่ละจุดอยู่ไหนวะ ยังไม่รู้เลยว่าแต่ละจุดอยู่ไหน ข้างบนเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า แล้วจะป้องกันได้ไงในเมื่อไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เริ่มโจมตีละ ชิบหาย อยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย อย่าเล่นแบบนี้ดิวะ แล้วด่านที่ต้องป้องปกป้องอยู่ไหนวะ ไม่รู้เลย ต้องปกป้องอะไรเนี่ย นี่หนึ่งจุดตรงนี้ เจอละ แล้วอีกจุดหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยว อีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนด้านล่าง มันไกลเกินไปหรือเปล่าครับ อย่าทำ ไกลเกิน ขอฮิวก่อนขอซ่อมก่อนแป๊บใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ซ่อมก่อนแป๊บนึง ซ่อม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  ใหญ่ ด้านบนก็โดนละ ไม่ทันแน่ ขึ้นไปเคลียร์ก่อน อย่า อี ปกป้องยากชิบหาย หิวไปก่อน ตอนนี้ยังชิวได้อยู่ เอาให้เต็มร้อยถ้าเป็นไปได้นะ โอ้ย เต็มร้อยยังเต็มร้อยแล้วเนาะ จะไปซ่อมด้านล่างต่อแล้วนะ กำลังโดนหนักเลย ออกไปออกไป ลงมาด้านล่างดีจะเดินไปทำข้างบนทำซากเลยวะ เพิ่งซ่อมเพิ่งซ่อมยา ของเพิ่งซ่อมเกรงใจกันหน่อย เกรงใจกันหน่อยเพิ่งซ่อมเมื่อกี้ เกรงใจกันนิดนึง ไปอีกละ พวกนี้ ซ่อมแทบเป็นแทบตายมึงจะมาทุบไม่ได้นะเว้ย สี่สิบแปดวิ เอาให้เต็มร้อยไปก่อน เราต้องทำได้ เยอะจังวะ โอ้โอ เยอะไป โอ้ ช่วยไม่ได้นะ สิบสองวิเร็ว <laughs> ต้านไว้ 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 เรียบร้อย จบคลิป มา อีกสักด่านแล้วกัน ด่านอะไรเอ่ย ห้องเล็กอีกละ แบบนี้มันก็หนีไปได้ดิ บ้าจริง ตันมาล็อกกันไว้อย่างนี้ ต้องเล่นของแรงให้เลยล่ะครับ เย้ยไม่ตาย โอ้ ห้องเล็กเกินไปหรือเปล่า ใครจะต้านอยู่ ต้านไม่อยู่หรอกบ้าหรือเปล่า อืม อืม ออกไป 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 ออกไปก่อนไป ข้อง ข้องใจแล้วกัน ยังไม่จบอีกเหรอ ออกไปให้หมดเลย เฮ้ย ห้องแคบอย่างนี้เลยเนี่ยนะ ทำไมต้องขังเราไว้ในที่แบบนี้ อย่าให้ปืนลั่น ปืนกระสุนชิป ระยะไกลไปอ่ะ เข้ามาเลย ไม่มีปืนจะเล่นละ อืม เอาไอ้นี่ก่อน ถ้ามันไม่ตายซวยแน่ เอาให้ตายก่อน เจ็บนะเว้ย หมดสักทีสิวะ ต้านจนจะไม่มีอะไรจะต้านแล้ว ต้านจนไม่มีอะไรจะต้านแล้ว พอเถอะมุกเนี้ย อี ต้านจนจะไม่มีอะไรจะต้านแล้ว พอเถอะหน้า หยุดสักที หยุดสิ หยุดสิ ไม่หยุดว่ะ ยังจะหน้าด้านปีนอีก อืม เดี๋ยวโหลดกระสุนแปนแป๊บหนึ่งโหลดกระสุนแปนอะไรล่ะโหลดกระสุนก่อน ไอตัวที่มาในจังหวะแบบนี้มันก็ต้อง อ่ะหมดเวลาก่อน ตามมาไม่ทันหรอก ขอทำภารกิจส่งกล่องอีกสักรอบแล้วกัน น่าจะง่ายสุด มากล่องอยู่ไหนเอ่ย อย่าซ่อนทีวะ อยู่นี่ เจอละ วะ แล้วต้องเอากล่องไปส่งที่ไหนหรือ ได้กล่องแรกมาแล้ว อ๋อ ส่งตรงนี้ โอเค ง่ายๆ พวกแกนี่จะไม่ทำให้ทำภารกิจได้ง่ายเลยหรือไง เกะกะชิบ กล่องที่สองวางอยู่ต่อหน้า รับทราบจะไปเก็บณบัดนี้ โอ้ เกะกะจริงเลย สามนัดเองเหรอ เปลี่ยนของสิ เดี๋ยวหมด ไม่มีจะเล่น สองกล่องเรียบร้อย โอ้โอ ถ้าไอตัวนี้ก็ต้อง มีทางเลือกไทยอย่างเดียว เคลียร์ เกะกะนะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บ ฉันกำลังรีบนะพวก โอ๊ยอย่าดึง แค่นิดเดียวเท่านั้น ใกล้สำเร็จอยู่แล้วอย่ามาขวาง ออกไปให้หมด เกะกะจริง ได้ มันมีตัวอะไรวิ่งมานะ อืม ถ่วงเวลาให้นิดนึง มาเลย ประตูอยู่ตรงนี้ ไม่เข้าไปง่ายๆหรอกนะ เรียบร้อย ฮ่าๆ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อยากสนับสนุนการทำคลิปของเรา โดเนทผ่านทาง True Money Wallet นะครับ ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอ หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าผมว่างครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บ๊ายบายครับ